ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อซาโตชิ เขาเป็นเด็กที่ขี้กลัวที่สุดในหมู่บ้าน ทุกครั้งที่มีเสียงดัง หรือมีอะไรผิดปกติ เขาจะหนีไปหลบอยู่ที่บ้าน ทว่าในวันหนึ่ง เกิดภัยพิบัติที่ร้ายแรงขึ้น หมู่บ้านของเขาถูกภัยธรรมชาติต่างๆ คุกคาม ซาโตชิมองเห็นเพื่อนๆ และครอบครัวต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวและน่าสงสาร เขารู้ดีว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แต่เขาก็รู้สึกกลัวเช่นเดิม ขณะที่เขานั่งนึกถึงทางออก จู่ๆ เขาก็นึกถึงเรื่องราวของต้นไม้มังกรในตำนาน ที่มีพลังในการช่วยเหลือผู้คน ในที่สุดเขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังต้นไม้มังกรเพื่อขอความช่วยเหลือ ซาโตชิเริ่มต้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ระหว่างทางเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดนานาชนิด ทั้งสิงโตไฟที่คำรามเสียงดัง และสัตว์ป่าที่น่ากลัว แต่ละอุปสรรคทำให้เขากลัวอย่างมาก แต่เขาก็พยายามหาวิธีที่จะเอาชนะความกลัวของตัวเอง เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความกลัว ทั้งจากการใช้สติปัญญา และการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางที่เขาพบ ระหว่างที่เดินทาง ซาโตชิได้พบกับเพื่อนใหม่ เช่น หนูที่ฉลาดและนกที่มีสีสัน พวกเขาช่วยให้ซาโตชิมีกำลังใจ และทำให้เขารู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัว แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความกลัว เมื่อถึงต้นไม้มังกร ซาโตชิได้พูดคุยกับต้นไม้ที่มีอำนาจ เขาเล่าความกลัวและความหวังของเขา และในขณะที่เขาพูด เขารู้สึกเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเขา ต้นไม้มังกรบอกว่า พลังที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวมัน แต่เป็นพลังที่อยู่ในตัวซาโตชิเอง เมื่อเขาตระหนักได้เช่นนี้ เขาก็ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป และเขาก็สามารถกลับไปยังหมู่บ้าน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยความกล้าหาญและสติปัญญาที่เขาได้ค้นพบ ซาโตชิกลับไปสู่หมู่บ้านพร้อมกับความมั่นใจ และใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้มา เพื่อนำพาหมู่บ้านให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ โดยมีคติสอนใจว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการค้นพบความกล้าหาญในใจของเราเอง พลังที่แท้จริงอยู่ในตัวเรา